สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ WitRacing ครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องของ การออกรถนะครับ การ ของแถม เงินเดือน ค่า maintenance ต่างๆ แล้วก็ค่าประกงประกันอะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่ เราใช้ออกนะครับ ว่าเราจะออกยังไงสำหรับมือใหม่เลยพูดง่ายๆ ก็จะเริ่มพูดตั้งแต่ ราคาเจ้าตัวรถก่อนนะครับ รวมไปถึงการเก็บเงิน การ ฐานเงินเดือน แล้วก็อัตราการผ่อน ดอกเบี้ยนะครับ ว่าแต่ละอย่างเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวรถก่อนนะครับ ก็ เข้าเรื่องเลยนะครับ ตัวรถก็ ราคาที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คือเรื่องนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันราคานี้นะครับ จากนั้นเมื่อเรารู้ราคารถเสร็จปั๊บเนี่ย เราก็ไปคุยกับเซลล์นะครับใน Yamaha Rider Club ใกล้ๆบ้านคุณ คุณใกล้ที่ไหนคุณไปที่นั่น หรือที่นั่นของแถมไม่ดีคุณจะไปที่อื่น คุณก็ไปคุยกับเขาได้นะครับ ก็แล้วแต่ เพราะ Yamaha เขามีบริการส่งรถถึงบ้านนะครับ คุณไม่ต้องไปออกอะไรให้มันมากมาย เดี๋ยวนี้มีการส่งถึงบ้านแล้วครับ จากนั้น เรื่องของ เซลล์แต่ละคนเนี่ย นี้มันมันมันอยู่ขึ้นอยู่การการคุยนะครับว่า ว่าจะเป็นยังไง เพราะแต่ว่าเซลล์เซลล์แต่ละคนเนี่ย gift voucher ก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ ในในในปัจจุบัน จากนั้นก็ เมื่อคุยตกลงราคากันได้เนี่ย ราคาดาวเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรถนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เครดิตของคุณนะครับ ถ้าคุณเครดิตดีก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็ไม่ต้องมีคนค้ำก็ได้ในเมื่อคุณมีเครดิตดีนะครับ ถ้าคุณไม่มีเครดิตเลยคุณก็ต้องดาวที่ค่อนข้างสูงหน่อย ผมแนะนำในการดาวเนี่ยอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาทนะครับกำลังดีนะครับ ถ้าบวกกับ gift voucher เข้าไปด้วยมันก็จะเป็น ช่วยในเรื่องของเงินดาวแล้วก็ต้นที่มันน้อยลงนะครับ ดอกเบี้ยจะน้อยลงไป เมื่อคุณคุยกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จัดแจงเลือกทรงเลือกสีอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการเก็บเงินและก็ฐานเงินเดือนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยค่างวด R หก เนี่ย ถ้าคุณดาวสูงๆเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ หกพัน ถึง แปดพัน บาทนะครับ ถ้าคุณดาวสูงๆเลยนะ สี่ปีไม่เกินนี้ครับ ต่ำกว่านี้ก็ก็อาจจะมีแต่ค่อนข้างที่จะน้อย แต่ส่วนใหญ่ สี่ ปี มี ห้า ปี บางเจ้ามีถึง หก ปี ยิ่งนานดอกเบี้ยยิ่งเยอะนะครับ แต่ผ่อนน้อย แต่ผ่อนนานนะครับผม ดอกเบี้ยเขาก็จะคิด ตามราคาเงินต้นที่คุณ กู้กับไฟแนนซ์นะครับ พูดถึงเงินเดือน ต้องเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ ถึงจะ ออกได้เนี่ย ถ้าให้ผมพูดเลยตามภาระถึงเจ้า R6 นะครับ สัก หมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น นะครับ นี่กำลังดีเลย สามหมื่น นี่ไม่เป็นภาระเลย แต่ว่า หมื่นห้าพัน เนี่ยผมค่อนข้างที่จะ มันค่อนข้างที่จะเป็นภาระนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็ต้องใช้น้ำมันเครื่องที่ดี ถ้าไม่ดีรถคุณก็อืด คุณก็ขับไม่สนุกนะครับ แล้วก็รวมถึงค่าจุกจิกอะไรหลายๆอย่างเนี่ย มันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ในการเช็คแต่ละระยะแต่ละครั้งนะครับ ว่าจะกรองน้ำมันเครื่อง พระบงพระเบรกหัวทวงหัวเทียนอะไรเงี้ย โซ่สเตอร์อะไรเงี้ย ของไหนยังไม่รวมของแต่งของคุณอีกนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะหนัก ต้องมีเงินสัก สามหมื่น ขึ้นไป หรือว่า หมื่นห้าพัน ก็ออกได้ครับ ถ้าใจรักจริงๆ แต่ว่าก็จะต้องวางแผนการใช้เงินที่ดีนะครับ พอถึงเรื่องของ เงินแล้วใช่ไหม เงินเดือนคุณเท่านี้นะครับ หมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น กำลังดีอย่างที่ผมบอก ต่ำกว่านั้นได้ไหม ต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับ ถ้าคุณเครดิตดีจริงๆเนี่ย แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ไหนจะผ่อนรถ ไหนจะค่าบ้าน ค่าโทรศัพท์ ค่านู่น ค่านี่ ค่านั่น ค่าเด็ก ค่านั่น ค่านี่ โอ้โห มัน มันแทบไม่เหลือฮะ เดือนหนึ่ง พอเราได้เสร็จปั๊บเนี่ย เราต้องทำยังไงต่อ เงินเดือนไปแล้วนะ จากนั้นมาพูดถึงเรื่อง อ่ะ ค่า maintenance นะ น้ำมันเครื่อง ค่า maintenance เนี่ย น้ำมันเครื่องลิตรหนึ่ง ถ้าใช้ดีๆ ดีสุดๆเลยก็อยู่ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อลิตรนะครับ ใช้ สาม ลิตรนะครับ ต่อครั้ง ทุกๆ สามพัน ถึง ห้าพัน โลนะครับ แต่ประมาณ สามพัน ก็เริ่มจะเริ่มแข็งละ ก็ ก็เริ่มจะน่าเปลี่ยนได้ละ แล้วก็ นี่แค่น้ำมันเครื่องนะครับ ถ้ากลางๆหน่อยก็ เจ็ดร้อย นะครับ สามร้อย ไม่ต้องพูดถึงครับ ราคา สามสี่ร้อย อย่าซื้อมาใส่นะครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวก็ เกียร์แข็งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ค่าอื่น นะครับ มันก็ตามตารางค่า maintenance ของมันอยู่แล้ว แต่ค่อนข้างที่จะครั้งหนึ่งเนี่ย รวมๆแล้วใช้เงินไปประมาณสัก ไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่า สี่ห้าพัน นะครับ ต่อครั้งนะครับ ในการ maintenance ระยะเวลาพันโลเอ้ย ห้าพันโล หกพันโล หมื่นสอง อะไรเงี้ย ตามของเขานะครับ ค่อนข้างเยอะ ไหนจะค่าจุกจิกเรื่องค่าของแต่ง กันสะบัด คุณซื้อมาคุณก็ต้องใส่อยู่แล้ว เพราะว่า R6 หน้ามันเบานะครับ ขับปุ๊บมันสะบัดแน่นอน ผมสะบัดมา สองสาม ครั้งแล้วก็เกือบเอาชีวิตไม่รอด ก็ต้องซื้อมาใส่นะครับ ถ้าไม่ซื้อมาใส่ ก็แล้วแต่คุณนะครับ เรื่องความปลอดภัยของคุณเอง ไม่ใส่ก็เรื่องของคุณนะครับผม ไหนจะเรื่องยางที่ขับไปมันต้องสึกหรอนะครับ มันทุกอย่างฮะ มันมีอายุของมัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณดาวน้อย ผ่อนเยอะผ่อนนานเนี่ยคุณตายแน่นอน หรือดาวน้อยๆแล้วผ่อนน้อยแต่มันนานเนี่ยโอ้โหกว่าจะหมดเนี่ยใจแทบขาดนะตอนอยากได้โอเคได้มามันดีใจพอใช้ไปเรื่อยๆเมื่อไหร่มันจะหมดวะอะไรเงี้ยมันนานนะครับเสียสภาพคล่องในการใช้เงิน อ่า เงินเดือนไปแล้วรถไปแล้วการออกรถไปแล้วนะครับก็ ของแต่ง สิ่งแรกเลยก็ต้อง คงไม่พ้นท่อนะครับ ท่อถ้าดีๆก็หลายบาทนะครับหลักหมื่นถ้าท่อแท้เดี๋ยวนี้บางศูนย์ก็ให้ท่อคาโพวิกมาเลยปลายดาบ สามหมื่นสองให้เลยอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นก็มันอาจจะหักไปกับค่า gift voucher ห้าหมื่นตรงนั้นนะครับ การขับขี่จริงๆแล้ว มันก็แล้วแต่คนชอบสไตล์รถออกแบบมาแต่ละสไตล์ไม่เหมือนกันนะครับมีทั้ง touring มีทั้งสปอร์ตมี enduro มี adventure อะไรก็แล้วของเขาเยอะไปหมดนะครับ ก็สำหรับใครที่จะออกก็ใจรักจริงๆนะครับต้องใจรักจริงๆแล้วก็ คุณก็ต้องมีเงินด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องมีเงินก่อนนะครับ คิดอ่าเรื่องการเก็บเงินนะครับเก็บยังไงจะได้เยอะเก็บยังไงจะอ่า จะทำยังไงเก็บได้ไวๆนะครับโหอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแต่ละคนวินัยการใช้เงินไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ชอบเที่ยวบางคนก็ชอบกิน บางคนก็ชอบเล่นมันก็หมดแต่ถ้าจะให้ดีผมแนะนำว่าสักเดือนละหมื่นนะครับทำได้ไหมเก็บเดือนละหมื่นนึง หลายคนจะบอกโอ้สบายมากผมเงินเดือนเท่านี้หมื่นนึงขี้ๆแต่บางคนเนี่ย หมื่นห้าครับเงินเดือนกว่าจะเก็บได้หมื่นนึงแต่เดือนนึงมันยากนะครับ ดังนั้นเนี่ยต้องวางแผนใช้เงินให้ดี เก็บให้มันได้เยอะๆครับบอกไม่ไม่ถูกหรอกว่าจะต้องเดือนเท่าไหร่แต่พยายามเก็บให้มันได้เยอะวันหนึ่งมันจะเยอะพอที่คุณจะซื้อได้นั่นแหละ รวมถึงว่า มันจะไม่เป็นภาระ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับไม่อยากจะพูดมากขอบคุณมากที่ทนฟังมาถึง เจ็ดแปด นาทีนี้นะครับใครฟังจบนี่ช่วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ขอสักสามไลค์ก็พอแล้วนะครับ ยอดวิวมันไม่ต้องเยอะก็ได้นะครับเพราะผมไม่ได้เป็นช่องใหญ่โตอะไรไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันส่วนเรื่องคลิปนะครับที่ยังไม่ได้ลงเนี่ย เอ่อมันมันก็มีประเด็นอยู่นะไอ้ที่สองเก้าเก้าเนี่ยแต่ว่าผมก็อยากจะลงนะแต่ว่ามีประเด็นอยู่เอาไว้เป็นคลิปต่อไปผมจะเล่าให้ฟังทำไมผมไม่ลงนะครับ โอเคยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่สำหรับการรับชมรับฟังนะครับใครมีความเห็นอะไรก็คอมเมนต์ไปลงที่ข้างล่างได้ผมจะกลับไปตอบ ในเวลาที่ผมว่างนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ